บอกแล้วนะครับว่าใครอยากให้เราทำอะไรให้คอมเมนต์มาอย่างเช่นคอมเมนต์นี้เรามากันแล้วครับที่สุกี้โฟร์พอตครับเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไง นี่เลยครับผมสุกี้โฟร์พอตนะครับผมเวลาผมกินสุกี้เนี่ยผมก็ชอบสุกี้แห้งนะวันนี้เลยสั่งสุกี้แห้งมาเขาให้ท็อปปิ้งมาเพิ่มคือหนังไก่ทอดนะดูสีแล้วก๊อบก๊อบเลยร้านนี้มีน้ำจิ้มด้วยกันสามแบบครับผมโฟร์พอตโบราณโฟร์พอตธรรมดาแล้วก็สามารถเอาทั้งสองอย่างมาผสมกันกลายเป็นโฟร์พอตผสมโบราณก็เลือกได้ตามชอบครับผมจะบอกว่าน้ำจิ้มสุกี้ที่เนี่ยเขาทำเองนะครับคิดสูตรเองอันหนึ่งที่เขาเอามาเสิร์ฟเมื่อกี้นี้เลยนะครับสุกี้แห้งเส้นหนึบนะฮะนี่โอ้โหดูเส้นดูเส้น อืมอืมเหมือนคุณกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดแบบสุกี้แห้งอ่ะอ๋อดีเนาะเส้นเหนียวนุ่มรู้เลยว่าทำสดใหม่เลยดีจัดเลยเดี๋ยวลองลองแบบราดน้ำจิ้มดูหน่อย เอาน้ำจิ้มโบราณเนี่ย ว้าว สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม รสชาติมันกลมมากกินแบบเปล่าๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันลงตัวแล้วไม่ต้องใส่เพิ่มด้วยซ้ำแต่ด้วยความผมเป็นคนมักเค็มนะครับผมจะใส่เพิ่มอันนี้ลองแบบน้ำจิ้มสุกี้โฟร์พอตธรรมดาราดเข้าไปแบบจุกๆอืม อืมอืมคุณพระแนะนำสุกี้แห้งเนี่ยเขาทำมาได้พอดีแบบหอมกลิ่นกระทะอืมนี่คำแบบนี้ทุกคนไป ยาฮูหนังไก่กรอบ จิ้มน้ำจิ้มสุกี้หน่อย ดีไปหมดเลยเว้ยเลยยาฮูคือหลักๆร้านสุกี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาน่าจะสู้กันที่น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มสุกี้เดี๋ยวนี้มันดันซื้อได้แต่อันนี้เขาทำเองมันแตกต่างมันหาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้นะนั่งเลยเพื่อหอมกระทะเลยนอกเหนือจากมีสุกี้หลายๆแบบแล้วนะมีเส้นหลายแบบเนื้อสัตว์หลายแบบเนี่ยมีตามนี้เลยเยอะแยะมากพูดไม่หมดสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ด้วยนะไม่ธรรมดานะเว้ยใครที่สั่งผ่าน Delivery ก็จะมีให้เลือกติ๊ก ยังไงก็ลองมาสั่งกันดูได้แบบเราดีไซน์ดูเอาอะไรไปผสมกันอะไรก็ใครสนใจนะครับแวะกันเข้ามาได้อยู่ที่ซอยสามบวกนะแถวแถวมอบูนี่แหละบางแสนนะครับผมใครอยากให้ไปที่ไหนคอมเมนต์ลงมาได้เลยเราจะไปหาคุณนะครับผม